ในปี 66 ถ้าจะให้ผมจากประสบการณ์ปีที่แล้วที่ผมเดินเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ตัวดึงตัวแม่เหล็กเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็พลเอกประวิตรก็ยังไม่ใช่แม่เหล็กที่จะมาดึง เพราะฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติบวกพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะกินกันเองในกรุงเทพด้วยซ้ำแล้วก็ทำให้ทั้งสองพรรคนั่นแหละไม่เข้าวิน เราก็เชื่อกันว่ากรุงเทพเนี่ยมันจะกลายเป็นออกฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมเพื่อไทยหรือก้าวไกลมากกว่า แม้กระทั่งบ้านมีรั้วที่เมื่อก่อนเลือกพลังประชารัฐเนี่ยก็ออกบอกว่า 8 ปีบิ๊กตู่พอแล้ว ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าที่ทำเนี่ยดีมากนะครับแล้วเป็นความใฝ่ฝันที่ทำที่นักการเมืองทุกคนอยากได้ แต่ฐานข้อมูลมันเป็นฐาน 62 ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าลองกลับไปจริงๆอาจจะต้องกลับไป 4448 ด้วยซ้ำเพราะ 4448 คือ 400 เขต
อืม
และแบ่ง100 Party List นะครับ54 ผมจำได้ว่ามันเป็น 3 คนนะ ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องเขตเยอะนะฮะ 400 เขตเดิมเนี่ยมันมีที่
ครับ
44 กับ 48 แน่นอนประชากรมันเปลี่ยน แล้วก็ลักษณะของมูดประชาชนอะไรมันเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวเราคุยกัน นะฮะทีนี้การเปลี่ยนแปลงระหว่าง 62 ถึง 66 เนี่ย ก็อย่างที่เราทราบก็คือใช้คะแนน 62 เป็นหลัก แล้วมาวางว่าถ้าแบ่งเขตตาม 66 แล้วเนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ายังมีพรรค ของท่านกำนันสุเทพอยู่ ยังพรรคพลังประชารัฐยังไม่แตกเป็นรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ ก็ยังคงอยู่ ในสภาพที่ ไม่ถูกรวมไทยสร้างชาติแย่งฐานคะแนนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานเองและในมูดของประชาชนเองเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่ เราใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ แต่เราคงต้องมาวิเคราะห์กันละเอียด
อืม
หนึ่งเนี่ย คะแนนที่ ระดับตำบลหรือระดับหมู่บ้านที่ อาจารย์ธนพรทำเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนในแง่ความรู้สึกของประชาชน
อืม
นะครับเอาง่ายๆ ปี 62เนี่ยเราต้องยอมรับว่าในกรุงเทพมหานครที่ผมเดินเนี่ยปี 62 ผมไม่ได้เดิน แต่ว่าปี 62 เรารู้ว่ากระแสของพลเอกประยุทธ์ แรงมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งอนุรักษ์นิยมในกรุงเทพเนี่ยเลือกพลเอกประยุทธ์
อืม
เป็นหลักเพราะฉะนั้นพลังประชารัฐก็มานะครับใน 10 ถึง 12 ที่นั่ง นะครับแต่ว่าในปี 66 ถ้าจะให้ผมจากประสบการณ์ปีที่แล้วที่ผมเดินเนี่ย ผมจะเห็นได้เลยจะรู้สึกได้เลยว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ ตัวดึงตัวแม่เหล็กเหมือนเดิมแล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็พลเอกประวิตรก็ยังไม่ใช่แม่เหล็ก ที่จะมาดึงเพราะฉะนั้นการรวมสมมติเราเอาพื้นฐานของอาจารย์ธนพรเป็นตัวตั้งเนี่ยรวมไทยสร้างชาติบวกพลังประชารัฐเนี่ย อาจจะกินกันเองในกรุงเทพด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะแล้วก็ทำให้ทั้งสองพรรคนั่นแหละ ไม่เข้าวินไม่เข้าวิน
อืม
ไม่เข้าวินเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ อาจารย์ธนพรก็คงทราบอาจารย์ก็คุยกันอยู่เนี่ย ถ้าเรียกว่าเราสามคนคงไม่ใช่กูรูแต่ถ้าถามกูรู ที่นั่งอยู่จริงๆนะแหล่งข่าวของเราที่เป็นนักข่าวสื่อมวลชนอาวุโสเนี่ย เราก็เชื่อกันว่ากรุงเทพเนี่ย มันจะกลายเป็น ออกฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมก็คือออกเพื่อไทยหรือก้าวไกลมากกว่า นะครับที่จะเข้าวิน และโดยพื้นฐานของชุมชนต่างๆที่ผมได้ลงไปเนี่ย มีอะไรที่ต้องวิเคราะห์เยอะ นะฮะแม้กระทั่งบ้านมีรั้วที่เมื่อก่อนเลือก พลังประชารัฐเนี่ย ก็บอกว่า8ปีบิ๊กตู่พอแล้ว นะครับแต่ผมพูด
อืม
อย่างที่อาจารย์ธนพรพูดไม่ได้มันเป็นความรู้สึกของคนที่ไปสัมผัส มันไม่ใช่สถิติ นะครับเพราะฉะนั้นสถิติของ66เนี่ยผมคิดว่าเราก็คงจะต้องมาคุยกันเรื่องโพล แล้วก็เอาสถิติของโพลต่างๆมาเปรียบเทียบกัน
อืม
โดยเฉพาะโพลที่ทำโดย ซึ่งผมว่าอาจารย์ธนพรอาจจะล้วงได้ นะฮะโพลที่ทำโดยพรรคการเมืองเพราะผมต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ว่าสำนักโพลแต่ละโพลสำนักโพลไม่ดีนะครับแต่สำนักโพลหลายสำนักโพลเนี่ยทำด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ครับ
list คำถามของสำนักแต่ละโพลเนี่ย ที่ออกมาสู่สาธารณชนเนี่ยอาจจะไม่ออกทั้งฉบับ เพราะฉะนั้นเราไม่เห็นไอ้ correlation ความการมา cross tabulation ระหว่างคำถามเราจะเห็นส่วนใหญ่สิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า name recognition คือชื่อใคร ที่โดนที่สุด
อืม
ถ้าถามระหว่างชื่อ พลเอกประยุทธ์คุณหญิงสุดารัตน์คุณแพรทองธาร หรือคุณพิธาเนี่ยมันก็จะโดดเด่นกว่าชื่อคนอื่นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโพลแต่ละโพลที่ออกมาเนี่ยถามแค่นั้นหรือเปล่า แต่ถ้าถามลึกๆข้างหลัง อย่างโพลที่หลายพรรคการเมืองทำเราก็รู้ว่าหลายพรรคการเมืองทำแล้วก็จ้าง professional เป็นพิเศษเลยเนี่ย แม้กระทั่งตอนที่ผมทำพรรคใหม่พรรคหนึ่งซึ่งตอนนี้หมดอนาคตไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ใช้โพลที่ละเอียด ความรู้สึกไม่ได้แขวะใครนะ ความรู้สึก ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจาก62เยอะ
อืม
62เยอะแล้วเราทำ focus group ก็จะออกมาเลยว่า พลังประชารัฐกับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยขายไม่ได้แล้วในกรุงเทพ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณธนพร ก็ save ตัวเองไว้อย่างคนที่เก่งการเมืองนะครับก็คือว่าหลังจากยุบสภาเนี่ย พรุ่งนี้วันนี้หรืออีก2วันหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ไอ้30วันเนี่ย มันมีเวลาย้ายพรรคกันอีก
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ในพรรคใดพรรคหนึ่งในวันนี้ คุณสมศักดิ์เทพสุทินอาจจะประเมินใหม่ ขอกราบเขาด้วยความเคารพพี่สมศักดิ์ผมนะครับผมเคารพท่านมากท่านอาจจะบอกว่าไม่ใช่ละเพื่อไทยไม่ใช่รัฐบาล <laughs> อาจจะย้ายไปสักอีกพรรคหนึ่งแล้วทุกคนก็บอกพี่สมศักดิ์ทายถูกมาเสมอย้ายตามพี่สมศักดิ์อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน30วันมันย้ายได้อีก
อืม
มันไม่มีใครรู้จนกระทั่งสมัครวันที่3แล้วจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาประเมินรายบุคคลรายตัวนะครับแต่เขตโดยพื้นฐานเขตมันเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือภูมิใจไทย ก็จะเหนื่อย
อืม
นะครับ เขตนี้จริงๆเนี่ยถ้าถามผม พอเอาพญาไทมารวมดินแดงเนี่ย
อืม
คนที่แข็งแรงที่สุดตอนนี้กลายเป็นร้อยเอกรัชตะพิสิทธิ์บรรณกร เขตพลังประชารัฐ
ครับ
เพราะว่าเดินพญาไทไว้แน่น
อืม
แต่ว่าดินแดง ก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของท่าน นะครับ แต่มันต้องมาวิเคราะห์กัน
เออ
มันต้องมาวิเคราะห์กันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าเบื้องต้นขออย่างนี้ก่อน